โอ้โหเสียงรถแต่ละวัน โอ้โห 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 อือ ทำไมมันแรงอย่างนี้นะ โอเคครับทุกคนนะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะ ทำการ เอ่อต่อพ่วงนะครับนี่ เราก็จะไปย้ายเอาเจ้า เอ่อรถเขาเรียกว่าอะไรรถ รถลากใช่ไหม อยู่นี่ใช่ปะที่เราอันเนี้ยเออ จาก part ที่แล้วนะครับผมเราทำการเช่ารถแทรกเตอร์มานะทุกคนนะเออเราเช่ารถแทรกเตอร์มา โอเคเออ แล้วเราก็ จะทำการ เออเดี๋ยวผมเอานี้เข้าเข้าเข้าบ้านดีกว่า เอา เอ่อรถเข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับผมเอาหางตัวนี้เข้าบ้านไปเลย เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ไอ้เข้าบ้านไปเลยสต็อกโอเควาย เข้าบ้านไปเลยแล้วกันนะครับนี่แล้วก็ เอ่ออันนี้เป็นของนะครับอันนี้เป็นคืออะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะหุ้น อ๋อรายได้เหรอใช่ปะ ใช่รายได้ปะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือ skill skill play เหรอ ใช่เหรอ คืออะไรวะเนี่ยโหกองดิน โอ้โหมีกุญแจมีรถ เออเดี๋ยวในในดูดิตอนนี้เลเวลเรา up ยังยังนะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะครับทำการขึ้นรถกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม แทรกเตอร์ลิฟแฮร์นะครับที่เรา เช่ามาจากคลิปที่แล้วนะครับผม โอเคหางลงกันเลยแม่งเมื่อกี้เอาลงผิดปะโถ โอเคก็จะเอาลงกันเลย อ่า เราก็จะทำการ คือเกมนี้ก็มันดีนะแต่ว่าก็ยังมีบั๊กอยู่นะทุกคนมีบั๊กมีบงมีบั๊กอยู่นะ อ่าปั๊บอ่าเราก็จะเปิดไซเรนหน่อยโอเค โอ้ดีมากเลยอ่ะ เคยขับอยู่แต่ในภาคสามมาขับภาคนี้สุดยอดมากเลยท่านผู้ชม โอเคเราก็เดินขึ้นเลยถอยหลังขึ้นแล้วกันเนาะ ปั๊บ ถอยหลังขึ้นกันลอย อุ้ยอุ้ยทำไมมันไม่ตรงวะเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตรงวะไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนะเนี่ยลูกพี่ เออ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะให้ให้มันเหมือนที่คุยกันไว้หน่อยดิ อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกแล้วว่าขึ้นไม่ได้เนี่ย ขึ้นดิ โอ้โหแม่งเลี้ยวผิดอีกกู โอ้โหมันมันโอ้โหแม่งเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนเลย ไหนลองล็อกอันนี้ดิขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรแล้วล็อกเลยเออโอเคจบแค่นั้นแหละ โอเคเราก็จะไปที่หน้างานเรานะครับนี่ก็ตรงไปแล้วก็ข้ามสะพานก็ถึงแล้ว เป็นงานทำอะไรไม่รู้นะมัน เป็น น่าจะเป็นร้านขายของอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนะเออน่าจะเป็นร้านขายของนะครับผม โอเค เออเออใจเย็นหน่อยลูกพี่เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เอาต้องเติมน้ำมันก็ต้องวิ่งเข้าไปข้างในเหรอไม่ต้องดิเออ จอดนี้ก็เติมได้เนี่ย เย่ไปเลย ปั๊บโอเค จั่วกันเลยจั่วกันเลยจั่วกันเลยนะครับผมนะ โอ้ยเหี้ยไปชนเขาอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ็น ใครไม่มาเปิดเพลงมันอะไรแถวๆนี้วะเนี่ยอันนี้ว่าบรรยากาศช่วงเย็นๆนะทุกคนนะบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมอ่าเราก็จะกำลังไปทำงานนะผม กำลังไปทำงานนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเคไปกันลอยไปกันลอย ไปเลย เราก็จะเลี้ยว เลี้ยวขวานะเพื่อขึ้นสะพานข้ามไปนะครับ อ๋อนี่ไงตรงนี้ไงที่เรามาตักดินออกเนี่ยภารกิจแรกนะ <laughs> บริเวณนี้เลย ถ้าเราไม่ตักดินตรงนี้ออกเราก็ไม่สามารถ วิ่งผ่านเมืองได้นะครับผม <coughs> วิ่งมาอีกเมืองยังเมืองหนึ่งได้นะครับ นี่ ไปเลยไปลอยไปลอยไปกันลอย นี่ครับสำหรับหน้างานเราก็จะอยู่ฝั่งขวามือของสะพานเลยนะครับผม อันนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ตอนแรกผมว่าจะรอให้มันสว่างก่อนว่าไม่ต้องหรอกมัน มันก็จะ มันก็จะสว่าง มันมันก็กว่าจะมืดเนาะ ว่าไงครับลุงที่จอดรถบัสเหรอผมขอจอดรถหน่อยละ ขอจอดรถหน่อยละลุงนะ <laughs> ที่จอดรถบัสผมไม่สนอ่ะเออ โอเคขอจอดหน่อยนะอ่าที่นี่ผมคุมนะครับผม <laughs> ขอยัดเลื้อนนะครับผมอ๋อมันต้องปลดล็อกเชือกก่อนโอเค ปลดล็อกเชือกนะครับผม ปลดล็อกเชือกให้เรียบร้อยนะครับผม ล็อกโซ่นะครับผมล็อกโซ่ นี่ อันนี้เป็นลิฟต์แฮร์นะครับผม ถามว่าเป็นรุ่นใหม่ไหมมันก็ไม่เชิงใหม่หรอกมันก็รุ่นเก่าแล้วแหละ เพราะว่ามันมาตั้งแต่ภาค ภาคสองนะหรือไม่ก็สองพันสิบห้าอ่ะสมมติว่าสองพันสิบห้าผมไม่ค่อยเล่นนะ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวลองอันนี้ดู ลองเกตดูนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลองเกตดูลองเกตดูอ่าอ๋อมันบังคับได้เลยนี่หว่า โห แทรกเตอร์นะครับผมเออแทรกเตอร์นะครับผม เปิดเราก็จะผ่านลงนะป๊าบปึ้ง อ๋อมันต้องจิ้มลงแบบนี้นะครับผม โอเคอ๋อมันต้องทำแบบนี้ โอ้โหผมเราเอาเกรดเดอร์มามันทำไม่ได้ดิ อ๋ออ๋อมันต้องจิ้มลงแบบนี้โอเค ไป ถอยครับทุกคนครับถอยครับผมนะถอยครับ อ่าปึ๊บอย่างนี้ก็ดันไปเลย จวดครับผม ปึ๊บดันมาโหชิวจัดว่ะ แม่งปล่อยปล่อยปุ่มปล่อยปุ่ม R R สองไม่ได้เลยครับทุกคนครับ ปล่อย อาร์ สองแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไร รถมันเลี้ยวทันทีครับ ปล่อยนิดเดียวมันรถเลี้ยวเลยนะทุกคนนะ ปล่อยนิดเดียวคือรถเลี้ยวเลยอ่ะเออ โอเคแล้วก็จะเกตไปนะผม อ๋อมีเอียงผ่านด้วยเย็ดมุมมองภายในดูหน่อยดิ อ่า ป้าโหมุมภายในสมจริงจัดว่ะแต่จอมอนิเตอร์ไม่มีนะครับ จอมอนิเตอร์ไม่แสดงนะครับผม เออก็ยังมีความเป็นรถเก่าอยู่นะข้างนอกอ่ะไอ้ข้างในอ่ะพื้นที่ข้างในเนาะ ก็ยังมีความแบบเป็นรถกงรถเก่าอยู่ แต่ข้างนอกนี่เป็นรถใหม่เลยนะทุกคนนะเออ เจอ ป๊าบโอเคถอยเลยดันเลย นี่นี่นี่ดันไปเลยดันไปเลย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมืดแล้วนะทุกคนนะ ไป ป๊าบมาเลยมาเลย โอ้ยเบอร์จัดเบอร์จัด ชิวจัด อ่า ใกล้จะมืดแล้วใกล้จะมืดแล้ว เราก็ทำงานทั้งคืนนะทุกคนบริษัทเรานี่เน้นเน้นทั้งคืนครับผมนะ เน้นทั้งคืนนะครับ ทั้งภาคสามทั้งภาคนี้เลยผมทำงานตลอดเลยนะครับผม นี่ชนรถชนรถดันเลยครับผมนะ ชนรถดันไปเลย โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยมันชอบเลี้ยวผิดมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ชอบเลี้ยวผิดเลี้ยวถูก เออ ปึ๊บ โอเคเสร็จเรียบร้อย โอ้ถ้าเสร็จแล้วมันลงลึกเลยนี่หว่าใช่ปะ เสร็จแล้วมันจะลงลึกเลยเนาะ เออจะลงลึกเลยนะผมถ้าเสร็จอ่ะเออโอเคโอเคได้อยู่ เออติดปะเนี่ยอย่าติดนะเว้ย เปิดไฟดิ ป๊าบโอเค อ๋อเป็นแมคโครเหรอทีนี้โอ้โหแมคโคร สามกองนะผมเดี๋ยวเราไปย้ายเจ้าแคทมาในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เอ่อสั้นๆนะทุกคนนะสั้นๆนะผมโอเค น่าจะสั้นมากเลยแหละก็ตอนนี้เราถ้าเราไปย้ายแมคโครมามันก็จะนานใช่ไหมล่ะ โอเคก็ อ่าไหนดูหน้างานดิ อ่าแมคโครแมคโครแมคโครหูกี่หลุมวะเนี่ย สามหกหลุมเลยอ่ะโอ้โหหกหลุมเลยแล้วก็อันที่สองก็เป็นเครน ยกอ่าในยกของอันที่สามก็อ่าหินนะครับผม อ่าหินแล้วก็บดอะไรก็ว่านไปนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเจอนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะกำลังมันเลยคลิปนี้นะครับผมก็ อ่าคนดูอาจจะน้อยนิดนึงนะสำหรับเกมนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ชอบนะผมก็เล่นมาตั้งแต่รุ่นแล้วแหละผมก็เป็นสาย construction แหละ จะไม่ถ่ายจะไม่ทำเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคนเพราะคนมันชอบอะไรปะโถ โอเคเดี๋ยวคนดูก็กลับมาเองแหละนะครับผมนะเหมือนสมัยก่อนนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โหจิ้งหรีด